สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่องแม่บ้านรวมสาระนะคะ ก่อนจะมารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สาระที่จะนำมาบอกในวันนี้ เกี่ยวกับ 5 เคล็ดไม่ลับ การหุงข้าวให้เม็ดข้าวสวย ฟูขึ้นหม้อ น่ารับประทานค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีปัญหาต่างๆในการหุงข้าว ทั้งข้าวแฉะ ข้าวชอบติดก้นหม้อ ข้าวบูดไว วันนี้เรามีเคล็ดไม่ลับ ที่จะทำให้ข้าวเม็ดสวย หุงร้อนๆ ฟูขึ้นหม้อน่าทาน มาฝากกันนะคะ 1. หุงข้าวสวยให้ขึ้นหม้อ ให้เราบีบมะนาวลงไป 3-4 หยดก่อนกดหุงข้าว วิธีหุงข้าวแบบนี้จะช่วยให้ข้าวมีสีขาวนวลและเรียงกันเป็นเม็ด แต่ระวังนะคะ อย่าบีบเยอะจนเกินไป จะทำให้ข้าวเราออกมามีรสเปรี้ยวได้ค่ะ ข้อ 2 แก้ปัญหาข้าวบูดไว ให้นำน้ำส้มสายชูใส่ลงไป 1 ช้อนชาบนข้าว แล้วกดหุงตามปกติ ข้าวจะอยู่ในอุณหภูมิห้องได้ประมาณ 4-5 วัน โดยที่ไม่มีกลิ่น ไม่แฉะ ไม่บูด 3. แก้ปัญหาข้าวแฉะ ให้นำขนมปัง 2-3 แผ่นมาวางบนข้าวที่เพิ่งหุงเสร็จ และกดปุ่มหุงใหม่อีกครั้ง เพื่อให้แผ่นขนมปังดูดน้ำส่วนเกินออกมา 4. หุงข้าวไม่ให้ติดก้นหม้อ หลังจากหม้อหุงข้าวหุงเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งเปิดฝาทันทีนะคะ ควรรอให้ข้าวระอุก่อนประมาณ 10-15 นาที ไอน้ำจะวนลงไปถึงก้นหม้อ ช่วยให้ข้าวที่อยู่ก้นหม้อนุ่มขึ้น ไม่แข็ง และไม่ติดก้นหม้อค่ะ ข้อ 5 อุ่นข้าวเก่าให้เหมือนใหม่ วิธีการอุ่นข้าวเก่าให้เหมือนใหม่ ให้เรานำเกลือละลายน้ำ โดยใช้เกลือครึ่งช้อนชา น้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นพรมลงบนข้าวเก่าให้พอชุ่ม แล้วจึงนำไปอุ่น ข้าวจะฟูนุ่มและหอมขึ้น เหมือนการหุงข้าวใหม่เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ 5 เคล็ดไม่ลับการหุงข้าวให้ข้าวเม็ดสวยฟูขึ้นหม้อน่ารับประทาน ยังไงเพื่อนๆลองเอาไปทำตามกันดูนะคะ